บางคนอาจจะดูพูดไม่เพราะนิสัย อาจจะไม่ดี แต่สิ่งที่เขามีคือความจริงใจ เพื่อนบางคนอาจจะดูแรงแต่ก็ไม่เคยแทงข้างหลังใคร ชีวิต เพื่อนบางคนก็มีแต่ให้แต่ถ้าดูโปรไฟล์อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนกับคนอื่นที่เขาเป็น เห็นขวดน้ำแหลกๆแล้วก็พิจารณานะโยมว่าเพื่อนบางคนของเราเนี่ยแบบนี้จริงๆนะดูแหลกๆแบบนี้นะแต่ใส่น้ำได้ พาเราเดินทางไกลเนี่ยข้ามทะเลทรายแบบระยะที่ไม่ยาวเกินเนี่ยพอได้ ใช่ไหมพอจะประคับประคองกันไปเดินทางไกลยังพอได้น้ำดื่มแต่โปรไฟล์เขาไม่ดีเลยอาจจะดู พูดแรงๆอาจจะดูนิสัยไม่ดี แต่สิ่งที่เขามีเนี่ยมันคือความจริงใจ บางคนก็อาจจะดูแรงเหมือนกันแต่ก็ไม่แทงข้างหลังใคร รับรองได้ถ้ายืมตังใครเขาคืนทุกคน แต่มันอาจจะคืนช้าหน่อย <laughs> เพื่อนบางคนเป็นแบบนั้นแต่ขวดบางขวดนะโยม